ทั้งเป็น ที่บางทีก็ใช้คำว่าธรรมราคะ คือไม่ใช่ราคะแล้วเป็นราคะในในธรรมะพอใจในธรรมะ ก็มี เพื่อใจมันถูกใจคนที่มีราคะ ถ้าใครจะมีราคะก็จงมีธรรมราคะ อย่าไปมีกามราคะเป็นต้น ทีนี้เรียกว่า ไอ้กามราคะเป็นต้นมันไม่มี เราได้รับความสบายใจอย่างธรรมะเรากำลังมีนันทิในธรรมะ มีธรรมราคะมีธรรมนันทิ ช่วยดึงเอาไว้ช่วยยึดเอาไว้อย่าให้พลับไปฝ่ายโน้น จริงไหม
จริง
คุณก็คงจะมาสวนโมกบ่อยๆที่ท่าอย่างนั้น
ผมคิดว่าผมเพิ่งมาครั้งแรกยังยังไม่ได้เดินดูเลยครับ
คนคนหนึ่งที่นู่นที่บ้านโป่งมาเป็นครั้งที่สิบเก้าแล้ว มันจะได้อะไรบ้างก็ไม่รู้ แต่มาเป็นครั้งที่สิบเก้าแล้วเขียนไว้ในสมุดเยี่ยม มันก็มาก็ควรจะได้อะไรบ้าง อย่าให้เป็นจวักตักแกงหรือว่าเป็นอะไรที่เขา ไม่รู้รสแกง ในนั้นมันมีภาพที่จะให้ความรู้ทำนองนี้แต่ว่ามันมากนัก ที่คุณอย่าไปดูทั้งหมด ดูแต่บางภาพ สักสองสามภาพแล้วให้เข้าใจจริงๆ ภาพที่ดีดูง่ายอยู่ภาพหนึ่งก็มีว่าพ้นแล้วโว้ยเนี่ยคุณไปดูให้เข้าใจ พ้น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 จน จนพ้นไปหมด พ้นแผ่นดินพ้นในนรกพ้นแผ่นดินพ้นสวรรค์พ้นพรหมโลก พ้นจนไม่มีอะไรจะพ้น จึงจะเรียกว่าพ้นแล้วโว้ย ไม่มีเยื่อใยของกิเลส แม้แต่ชนิดใดชนิดหนึ่ง
อาจารย์ครับ ที่ท่านพูดบอกว่าจิตว่างนี่คือนิพพานหมายความว่าเอ่อเป็น สิ่งที่คนเราควรจะทำก็คือควรจะทำให้จิตว่างตลอดเวลานะแต่ว่า ในในอันนี้เป็นส่วนที่เกี่ยวกับตัวเราเองแต่ว่าถ้าเป็นเป็นเรื่องที่ จะต้องกระทำต่อผู้อื่นเป็นเรื่องที่ทำต่อสังคมเนี่ย ท่านอาจารย์เห็นว่าควรจะทำทำอะไรมากที่สุดในชีวิต
โอ้ทำให้จิตว่างก่อนเถอะแล้วมันรู้เองนะว่าควรทำอะไรแก่เราหรือแก่ผู้อื่น จิตว่างนี่จะไม่มีความเห็นแก่ตัว ทีนี้มันอยู่นิ่งไม่ได้ตามธรรมชาตินามรูปนี่อยู่นิ่งไม่ได้ต้องเคลื่อนไหว ทีนี้จิตว่างมันเต็มอยู่ด้วยปัญญา มันก็บอกว่าควรทำอะไรควรทำอย่างไร อะไรเป็นน่าทำกว่า ในที่สุดมันจะพบว่าไอ้ทำประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ทุกคนมันน่าทำกว่าที่จะทำเพื่อเราคนเดียว เมื่อเราไม่จำเป็นจะต้องทำเพื่อเราก็ได้เมื่อเมื่อจิตว่างแล้วก็ มันไม่ต้องการอะไรแล้ว แต่นี้ก็อย่างที่บอกบอกแล้วว่ามันอยู่นิ่งไม่ได้ อย่างอาตมาก็ตามใครก็ตามมันอยู่นิ่งไม่ได้แล้วมันต้องทำอะไรอย่างไร มันไปเลือกกันเถอะว่าจะทำอะไร ที่อยากจะทำให้ มีประโยชน์มาก มันก็ทำให้มันมันกว้างออกไปนี่ คือทำแก่ประโยชน์ประโยชน์แก่คนทั้งโลก จิตว่างนั่นจะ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 รู้จักทำสิ่งที่ควรทำนะเราพูดได้อย่างนั้นนะ จะรู้จักสิ่งที่ควรทำควรหยุดหรือควรทำหรือควรทำอย่างไรมันรู้มันเองไง เราจะพูดให้ตายตัวลงไปโดยส่วนเดียวมันพูดไม่ได้แล้วคือพูดแล้วก็ผิดแหละ มันต้องว่าแล้วแต่มันควรจะทำอย่างไร เหตุผลมันมีอยู่เรื่อย ว่าควรจะทำอย่างไร หรือไม่ควรทำเลยอยู่นิ่งๆดีกว่ามันก็มี
จิตว่างกับสตินี่ เหมือนกันไหมครับท่านอาจารย์
มันไม่ใช่สิ่งเดียวกันนะแต่มันแฝดกันอยู่พอมีสติจิตก็ว่างนะ พอขาดสติจิตก็วุ่นได้นะมีโอกาสวุ่นได้
จิตเกิดจากอะไร มาจากไหน ต้นตอ
อืมนี่เป็นปัญหาที่ไม่ต้องถาม เป็นปัญหาที่ ควรจะถามแต่เพียงว่าเราจะจัดการกับจิตอย่างไร ท่านคุณต้องถามว่าเราจะจัดการกับจิตอย่างไร อย่าถามว่าจิตมาจากไหนจิตคืออะไรมันไม่คุ้มกับเวลา แล้วขืนอธิบายก็เดี๋ยวก็ง่วงนอน เพราะว่าจิตมันไม่ได้มีจริงไม่ได้มีสิ่งที่มีอยู่จริงจะขืนไปพูดว่ามีอยู่จริงอย่างนั้นอย่างนี้มันก็ไม่ถูก จิตนี่เป็นของฟลุก ในทาง ทาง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 วิญญาณทางจิตนั่นนะ เกิดขึ้นเป็นความรู้สึกหนึ่งหนึ่งก็เรียกว่าจิตหนึ่งหนึ่ง ไม่ได้มีอยู่จริง เป็นของปรุงแต่งโดยการฟลุกเองชั่วขณะชั่วขณะชั่วขณะสั้นบ้างยาวบ้าง
หมายความว่าถ้ามีนามรูปมาเกิดขึ้นพอเหมาะพอสมจิตก็เกิดขึ้นอย่างนั้นใช่ไหม
นี่นามรูปนี่ก็ไปตามธรรมชาตินะ พอมันมีอะไรมาเข้ามาช่วยมาทำมันเข้า มันก็ปรุงเป็นความคิดขึ้นมาเรียกว่าจิตดวงหนึ่งจิตดวงหนึ่ง โดยที่แท้ไม่มีอะไรมีแต่ธรรมชาติมีแต่ธรรมชาติ
ถ้าอย่างนั้นไม่ไม่ขัดกับหลักแท้ครับท่านอาจารย์
โอ้นี่มันเรื่องพูด เป็นระบบการพูดที่ว่าจะสอนศีลธรรม ถ้าเราไม่ต้องการสอนศีลธรรมเราจะพูดความจริงทั้งหมดแล้วเราก็จะพูดว่าไม่มีอะไรจิตเจ็ดก็ไม่มี มีแต่ธรรมชาติ แต่นี่เรายังไม่เรายังต้องการจะอยู่เป็นสุข เกี่ยวกับจิตเนี่ยเพราะเราต้อง จัดการฝึกฝนจิตตามแบบฉบับที่ดีที่พระพุทธเจ้าท่านได้วางไว้ให้แล้ว เราไม่ต้องเสียเวลาไปค้นเอง เพราะว่าเราไปค้นเองก็คงจะตายก่อนคงจะไม่พบ ก็ใช่ระบบที่พระพุทธเจ้าท่านวางไว้ให้แล้วปฏิบัติดูก็พอปฏิบัติดูก็รู้ว่าอ่าดีแน่คือจิตจะเริ่มเริ่มเริ่มเย็นลงเย็นลงสงบลง เอาแต่เพียงเท่านี้ อย่าถามว่าจิตคืออะไรมาจากไหนมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ เพราะว่าคำถามที่จำเป็นกว่ามันมี คือถามว่าจะจัดการกับจิตอย่างไร จะควบคุมจิตอย่างไรจะจัดการกับจิตอย่างไร อย่างเรื่องอย่างนี้มาชอบให้เปรียบว่าเหมือนกับไฟฟ้าเนี่ยอย่าไปรู้มันเลยว่ามันคืออะไรหรือมันมาจากไหน รู้แต่ว่าจะเอามันมาใช้ได้อย่างไรพอแล้วจะทำให้เกิดกระแสขึ้นมาใช้ได้อย่างไรเท่านี้พอแล้ว
คือไอ้ไอ้เหตุในไอ้ผลที่มันมาจากเหตุเราก็อยากจะไปก็ทำต้นเหตุดู
นั่นก็เราเอาแต่เหตุแค่ที่เราควรจะรู้
ครับ
เหตุเท่าที่เราควรจะรู้อย่าให้รู้เลยไปโดยไม่จำเป็น เรารู้แต่ว่าทำอะไร ให้กระแสไฟฟ้าเกิดขึ้นแล้วใช้มันไปใช้ทุกอย่างที่เราจะใช้เท่านั้นพอแล้ว ถ้าจะไปรู้มันคืออะไรแน่แล้วมันจะไม่ไม่ที่สิ้นสุด ถึงนักวิทยาศาสตร์เดี๋ยวนี้เวลานี้มันก็ไม่รู้ว่าไฟฟ้านี่คืออะไรโดยแท้จริงหรือมาจากไหน มันมีส่วนที่ยังไม่รู้ นี่ไปขืนจะรู้อันนั้นอยู่มันก็ไม่ต้องทำไฟฟ้าใช้นะ มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร นั้นทำอย่างไรเกิดกระแสขึ้นมาใช้แสงสว่างใช้แรงงานใช้อะไรตามใจ พระพุทธเจ้าท่านก็ต้องการเพียงเท่านี้ ต้องการนะว่า ความทุกข์เกิดขึ้นแล้วจะทำอย่างไรเนี่ยอย่าไปคิดให้มันไกลกว่านั้นเลย อย่างนี้ก็ว่าความทุกข์มาจากความโง่ก็แก้ไขความโง่อย่าต้องถามว่าความโง่เกิดมาจากอะไร มันมากเกินไป ที่จริงจะให้ให้ตอบท่านก็ตอบได้ แต่ว่าเรื่องที่ด่วนกว่ามันมีพูดเรื่องจำเป็นกว่าก่อนดีกว่า
อันนี้ทำให้คนอ่านหนังสือมากๆนะต้องการอยากจะรู้นะครับเพราะเป็นวิสัยของสื่อมวลชนส่วนใหญ่
พระพุทธเจ้าก็บอกไว้แล้วว่าฉันพูดเท่ากับมือเดียวทั้งหมดมันมีเท่าทั้งป่านี่ เรื่องที่เราควรบอกกันอะไรกันนี่มีกับมือเดียว ถ้าพูดเป็นประโยคบาลีก็ว่าอิทัปปัจจยตาเรื่องอื่นไม่ต้องรู้ รู้แต่เรื่องอิทัปปัจจยตา เรื่องเดียว คำนี้แปลว่ามันเป็นกฎ กฎอันหนึ่ง สำหรับรู้สำหรับปฏิบัติสำหรับบริโภคผลอะไรกันได้ว่าเมื่อสิ่งเมื่อเมื่อ มีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเนี่ยมีเท่านี้ เช่นทุกข์มันก็เพราะมีเหตุเหตุอย่างนี้ทุกข์มันจึงเกิดขึ้น ความดับทุกข์กันมันมีปัจจัยของมันอย่างนั้นเมื่อปัจจัยอย่างนั้นมีทุกข์มันก็ดับ นี่เรียกว่าเรื่องอริยสัจสี่ แต่กฎที่จะพูดคำเดียวจบก็ว่าอิทัปปัจจยตาเพราะสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เนี่ยเอ่ยไม้กับมือเดียว ที่ท่านเอามาสอน ส่วนที่ท่านรู้รู้หมดเท่ากับใบไม้ทั้งทั้งโลก <laughs> ทั้งป่า ใบไม้ทั้งป่า ถ้ามาสอนเท่ากับใบไม้กับมือเดียว เนี่ยอย่าถามว่าอวิชชามาจากอะไรอยู่เลย เพราะอวิชชามันก็ปรากฏแก่จิตอยู่แล้ว เกิดทีไรมันก็เป็นทุกข์ทุกที ทำให้ทำผิดเกิดโลภเกิดโกรธเกิดหลงแล้วก็เป็นทุกข์ทุกที แล้วก็เป็นอยู่โดยที่อวิชชามันจะเกิดขึ้นไม่ได้ คือทำความรู้สึกรู้สติหรือสัมปชัญญะ สังเกตอยู่เสมอว่าถ้าปล่อยจิตให้คิดไปอย่างนั้นแล้วต้องเป็นทุกข์ ท่านอย่ามันไปอย่างนั้นให้มันอยู่อย่างนี้ก็พอแล้ว จงทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง <laughs> พอแล้ว อย่าไปถามเหตุผลนะมันมันมากจนจนมันไม่มีเวลาจะปฏิบัติ ความทุกข์เกิดเพราะจิตมันเกิดปรุงเป็นตัวกูของกูเนี่ย ขอให้สนใจอย่างนี้จะเร็วการศึกษาจะเร็ว เดี๋ยวนี้เราไม่สังเกตเลยจนไม่รู้เลยว่าจิตชนิดไหนเป็นจิตตัวกูของกูจิตชนิดไหนว่างจากตัวกูของกู มันก็เปรียบเทียบกับเมื่อเมื่อเมื่อเดินเข้ามาตรงนั้นจิตว่างจากตัวกูของกู นั่งปวดหัวอยู่ที่ออฟฟิศนั่นนะคือจิตเต็มไปด้วยตัวกูของกู ก็เปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่าง แล้วก็แก้ไขแก้ไข ไม่ให้จิตมันเกิด แบบนั้นแต่ให้มัน ว่างอยู่แบบนี้อิสระอยู่แบบนี้ หลุดพ้นอยู่เรื่อย เอาสิถ้ามันมีปัญหาแล้วไปดูในนั่นบ้างนี่ ไปดูนรกหลายๆชนิดอยู่ใต้ใต้กระดาษดำ ก็ไปดูจิตว่างได้ยินย่าพูดถ้าคุณเข้าใจแล้วพิเศษนะ จิตว่างได้ยินย่าพูด อ้าวให้คุณ สวัยพูดทีนั่นไมโครโฟนก็วางไว้แล้ว อาตมาเหนื่อยแล้ว ช่วยย่อใจความช่วยสรุปใจความช่วยทำให้ง่าย ทำของยืดยาวให้สั้น